สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรได้จัดโครงการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ รูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตให้กับผู้สูงอายุใน สี่ มิติดังนี้ มิติสุขภาพ มุ่งเน้นการส่งเสริมทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิต เพื่อให้การใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณ มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข มิติสังคมเมื่อผู้สูงวัยได้รับการพัฒนาและยกระดับตนเองทางด้านสุขภาพ พร้อมสู่การเข้าร่วมทำกิจกรรมอื่นๆ เพื่อก่อให้เกิดสังคมที่ดี ทั้งในกลุ่มผู้สูงวัย และสังคมในกลุ่มทุกช่วงวัย มิติเศรษฐกิจ ผู้สูงวัยมีความพร้อม ทางด้านร่างกายจิตใจ และมีการรวมกลุ่ม สามารถยกระดับไปสู่การสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างโอกาส สร้างคุณค่า และการยอมรับจากสังคมรอบข้างมิติสภาพแวดล้อม เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการเตรียมความพร้อม การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตในวัยเกษียณที่มีคุณภาพ สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ได้จัดกิจกรรมสูงวัยใจสมาร์ท โดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้สูงวัย เพื่อให้องค์ความรู้ให้ผู้สูงวัยได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้เป็นคนมีคุณค่าในหมู่บ้าน ในชุมชน และสามารถใช้ประสบการณ์ชีวิตและมุมมองความคิด มาต่อยอดกิจกรรมต่างๆ สู่การขับเคลื่อนสังคมผู้สูงวัยที่มีคุณภาพต่อไป
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งอรุณศรีนารางค่ะ ครูกศนตำบลทุ่งใหญ่ สังกัดกศนอำเภอโพธิ์ประทับช้าง สำนักงานกศนจังหวัดพิจิตรค่ะ จากนโยบายของสำนักงานกศนในการพัฒนาทักษะชีวิตทั้งสี่มิติ ให้แก่ผู้สูงอายุของกลุ่มติดสังคม ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ประทับช้างนะคะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมางาน Kick Off สูงวัยใจสมาร์ท แล้วก็วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ผลการเข้าร่วมกิจกรรมของวันที่หนึ่งกรกฎาคมอันดับแรกนะคะ ก็อยากจะให้คุณแม่นะคะ แนะนำตัวแนะนำชื่อสักหน่อยนะคะ ว่าชื่ออะไร
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันวาสนาทองคำสุข เป็นนักเรียนผู้สูงอายุทุ่งใหญ่ค่ะ
หมูมันกูจะบอกได้บ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบุญนางบุญมาประเทศ
ผู้สูงอายุ
เป็นนักเรียนผู้สูงอายุ
ค่ะ
ทุ่งใหญ่
ทุ่งใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ตำบลทุ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะ พอดีเมื่อวันที่วันนี้ก็จะมาติดตามผลการดำเนินงานของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาคุณแม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ตอบ
กิจ
ใช่
อ่า
ถ่ายภาพ
อ่า
ค่ะ
ถ่ายสี
ทายสีนะคะ เพื่อป้องกันอะไรคะ
อ่า คือ
ฝึกสมอง
อัลไซเมอร์คือจะให้สมองโลดแล่นไปตลอดไม่ให้ไม่ให้เราหยุดนิ่ง
ค่ะ
ถ้าเราหยุดนิ่งเราจะเครียดเราจะคิด
อือฮึ
อันนี้
แล้วอีกกิจกรรมนึงอะไรนะคะคุณแม่
นะ
ผ้าขาวม้า
ขอขมาออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มีสองกิจกรรมใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้ววันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณแม่ว่าที่หนูมาร่วมจัดกิจกรรมอะค่ะ
ค่ะ
เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ คุณแม่ลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ก็ไปออกกำลังกายทุกวันค่ะ
ออกกำลังกายทุกวัน แล้วคุณแม่ล่ะคะ
ออกทั้งเช้าเย็นและกลางคืน
แล้วได้มีการเชิญชวนเพื่อนๆสมาชิกไหมคะว่ากิจกรรมเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ ก็ชวนอยู่ค่ะ
ชวนเรื่อยค่ะ
ก็ชวน
มาโรงเรียนผู้สูงอายุแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกสนุก
สนุก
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 ใช่ไหมคะ มีกิจกรรมค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาถามคุณแม่นะคะ ว่ากิจกรรมของกศน.ทุ่งใหญ่อะค่ะ ที่มาจัดมันมีประโยชน์กับคุณแม่อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ ในเรื่องสายตาที่ มองมองเห็นภาพ รู้จักปรับสมองเกี่ยวกับภาพ รู้สึกว่าจะไม่เป็นอัลไซเมอร์แล้ว จะ
ก็รู้สึกดี
จะ จากการลืมลืมนะไม่ค่อยลืมแล้วเดี๋ยวนี้
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ นักเรียนผู้สูงอายุของตำบลทุ่งใหญ่นะคะ ที่ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดี แล้วก็ก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ